ดีดีมีแฮงพี่น้องครับ ตลาดละหานทรายเช้านี้ครับ บ่เงียบเหงาปานใดล่ะเด้อ คึกคื้นแล้วมื้อนี้ มีผักอีเลิศบ่ ฮะ มีเงินบ่ เอามาซะแม่ ขายจั่งใด ผักอีเลิศ ขายจั่งใดครับ ราคา
5 บาท
5 บาท 10 บาท เอา 20 ครับ บรรยากาศอยู่ตลาดละหานทรายครับ บ่เงียบแล้วเด้อ มื้อนี้บ่เงียบแล้วครับ เป็นไดคุณแม่ พอขายได้บ่
ขายดีอยู่จ้ะมื้อนี้
ดีอยู่เนาะ
เริ่มกลับมาแล้ว
เออ เริ่มกลับมาแล้วเนาะ
เขาก็มาหาของ อันตามหมู่บ้านเขาบ่มีของกินกัน
เออ แม่นอยู่
เขาก็มาหา เขาว่าบางคนก็บ่ได้ไปไสดอก แต่ว่าเขาบ่มาตลาด เขาย้านเขาบ่เปิด
บ่กล้าออก
บ่ เขาย้าน
โอ้ แม่ค้า
บ่เปิด
แม่นอยู่ครับ เมื่อวานผมมาก็บ่คึกคื้นปานใดดอก
เจ้า
มื้อนี้
มาจักโมง เจ้าอยู่ไส
นี่อยู่อั่นซอยข้างล่างนี่ครับ
บ่ได้หนีไปนำเขาบ่
มีเจียวครับ พอได้บ่แม่มื้อนี้ พอขายได้บ่
พอได้อยู่
ดีแล้ว เริ่มมาคึกคื้นแล้วอีก แม่น เซาซะต่อเนาะ มันหาอยู่หากินยากเนาะแม่เนาะ เอาซื้อผักอีเลิศ เอา อันนี้บ่ทันได้เปิดตัวนี้ไหม เซเว่นไหม เซเว่นบ่ทันได้เปิด โลตัสเปิดแล้ว โลตัสก็บ่ทันเปิด
มาแต่ข่อยที่โทรถามเขาเมื่อคืนเขาบ่ทันมาเลย
โลตัสก็บ่ทันได้เปิด เปิดแต่อันนี้ร้านส่งครับ
เที่ยงคืนเมื่อคืนนี่
ไปอยู่ไสล่ะครับ
พุ้นแล้ว ระยองพุ้นแล้ว ตกระยอง
สมาหนีไปไกล ไปยามลูกยามเต้าเลย ถือโอกาสไปยามลูกยามหลานเลย
ยามอันลูกเต้าเนาะ เอ้ย ฮะ เอาตีมันบ่มีหยังพอยางล่ะขายอยู่บ้าน
ก็เงียบเหงาแล้วล่ะครับ พี่น้อง เริ่มกลับมา แต่ก็บ่ทันได้ 100 เปอร์เซ็นต์หรอกครับ 60-70 เปอร์เซ็นต์อยู่ บ่ทันมีหยังครับ บริเวณสี่แยกไฟแดงครับ ตลาดละหานทรายครับ ทางวัดโพธิ์ทรายทองครับ หลวงปู่สุข บารมีหลวงปู่สุขครับ ลูกหลานบ่เป็นหยังเลยบัดนี้ ตลอดปลอดภัย แต่ว่าฝั่งร้านเสื้อผ้า ร้านของใช้ของสอยนี่ก็เขาเจ้าบ่ทันได้เปิดเนาะ 50-60 เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่บรรยากาศอยู่ตลาดอำเภอละหานทรายครับ พอดีผู้ข้ามาซื้อผักอีเลิศ ใบชะพลูนั่นแหละ ผักอีเลิศกับพริกป่นครับ นี่ครับ ก็มีผู้คนมาจับจ่ายซื้อของ แม่ค้าแม่ขายก็กลับมาเปิดร้านแล้วครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เต็ม
นั่นน่ะ อะไรวะ
เป็นจั่งใดมื้อนี้คึกคื้นกว่ามื้อวานบ่
คืนแล้วครับ คึกคื้นแล้ว
ไคกว่ามื้อวานอยู่ดอกติ
มาหลายแล้วเด้ ยามมื้อเช้า
เออ คือให้ได้ขายดีนั่นตั่ว
ก็จะเริ่มคึกคื้นนั่นละ เริ่มทยอยกันมาอีกจักวันสองวันคงปกติ
มื้ออื่นมื้อฮือกันนี่
ปกติ
เข้าเหตุการณ์ปกติแล้วเนาะ
ครับ
เฮ็ดให้เฮายากคักเนาะ
โอ้ สุดๆ
แนว
แล้วยิงกันเลยจับ
มันบ่คืออันมาเห็นโตนี่เนาะ แนวมันเหาะมาเทิงฟ้าบ่นี่ <laughs> ยังสิตกหม่องไหน
ต่ำเลย มาจังได๋เนาะ
เหาะมาเทิงฟ้ายังสิไปตกหม่องไหนแล้วเนาะ
พากันเฮ็ดให้มันวุ่นวายซื่อดอก ไปจับ
ยิงกันแล้วจับมือกัน
จับมือ จับมือกันง่ายโพดว่ายิงกันมันคือยังบ่จับ
เอา
เอา พวกมันไม่ได้ยิงกันนะ
เนี่ย หมู่นี้มันบ่ได้ยิงนี่ หมู่นี้มีแต่ออกคำสั่งซื่อ
เอา มื้อวานทหารเขมรเห็นมาขอข้าวไทยกิน ทหารไทยกินเนาะ
เอา หมู่นั้นจับได้เด้ หมู่นั้นได้เป็นจับเป็นเชลยศึก 18 คนน่ะ
เนาะ ขนาด
ที่ข่าว
หิว หิวข้าว
แล้วทีนี้ไปเฮ็ดหยังเขาก็บ่ได้เด้ มันเป็นกฎสากลของสงครามนะ
แม่น
เวลาจับเชลยศึกได้
ไปเอาถั่วมาจากไหน ซื้อเขาอ่ะ ชาวบ้านเหรอ
งามเนาะ เอาถั่วก็ได้
เดี๋ยวเบิ่งแน่ แจกฟรีได้บอกอพยพ
โอ้ย ดอกนี้
เอาไปทำกับข้าว
เขาก็แจกมาคือกันเลย เหมาสวนไปเงี้ย
เอา ว่าสิมาซื้อปิ้งไก่หม่องนี้ บ่ทันมาเปิดอยู่หั่นนี่พี่น้อง ปิ้งไก่หม่องนี้ปิดครับ เห็นแต่ควันหอมๆ ทางพุ้น ไปซื้อทางพุ้นกันนะ หน้าโรงพยาบาลครับ หม่องนี้ปิดครับ บ่ทันได้มาเปิด ว่าไปไสหมด มาอยู่นี่ตัวนี้ มีคนมาอยู่ร้านปิ้งไก่ตัวนี้ไหม สุกทันบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เราขายเบียร์
บ่ทันได้เปิดครับ บริเวณหน้าโรงพยาบาลละหานทรายยังไม่เปิดครับ
ข้าวเหนียว 10 บาทเนาะ
สุกทันบ่เนี่ย เอา ปิ้งไก่ไหม สุกบ่ทันก็สิท่าเอาตั๊ว หอมห่วยๆ เลยครับ พี่น้อง เข้ามาในซอยข้างหลังถนนหลักครับพี่น้อง ใกล้สิฮอดร้านแล้ว มื้อนี้เปิดร้านนี่พี่น้อง เปิดร้านมื้อแรกหลังจากสถานการณ์ความบ่สงบบริเวณตะเข็บชายแดน มื้อนี้เปิดร้านมื้อแรกครับ มาอุดหนุนกันเด้อพี่น้อง บักพริกบ่เป็นตาเผ็ด เอาอันนี้ก็เลยซื้อ
เขาก็เอาหน่วยรบพิเศษไม่ต่ำกว่า 400-500 ไม่ต่ำกว่า 4-5 กองร้อย เคลื่อนพร้อมอาวุธหนักเนี่ยเข้ามา
ก็คือในหนังแท้ เขมรบ่ซื่อสัตย์พี่น้อง ฟังเสียงเอา เอา คือว่าหมู่นั้นมาแล้ว คือว่าแม่ใหญ่เพ็งมา
มาแล้วนี่แหละ มาที่โรงอ้อยนี่ ถ้าไม่เอกสารไม่เลยเข้ามา
อยู่ไสก่อน
อยู่ไอ้โรงอ้อยนี่แหละ โรงอ้อยบ้านโพน
โอ้ โรงอ้อย มาประชุมติ หรือจั่งใด ประชุมบันไอ้สหกรณ์ซาวอ้อยอิหยังนั่นบ่ ครับพี่น้องครับ สถานการณ์เริ่มสิเข้าที่เข้าทาง เริ่มสิปกติแล้วพี่น้อง เอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ อัปเดตสถานการณ์ให้พี่ให้น้องเบิ่ง อยู่ในตัวอำเภอเมืองละหานทรายครับ มื้อนี้ร้านลาบเปิดแล้วปกติพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปู๊นปู๊น